ยืนยันจากเว็บไซต์มาเลเซีย vivo V ยี่สิบเอ็ด ให้กล้องหน้าความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่นแบบ OIS ยืนยันจากเว็บไซต์มาเลเซีย vivo V ยี่สิบเอ็ด ให้กล้องหน้าความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่นแบบ OIS เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สมาร์ทโฟนรุ่น vivo V ยี่สิบเอ็ด ได้ผ่านการรับรองที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดบนเว็บไซต์ทางการของประเทศมาเลเซียได้มีข้อมูลสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แล้วครับ ตามภาพที่เผยออกมาบนเว็บไซต์ vivo Malaysia ที่แสดงให้เห็นถึงดีไซน์ พร้อมทั้งสเปคบางส่วนของ vivo V ยี่สิบเอ็ด ออกมาครับ คือมีตัวเครื่องที่บางเบา และเป็นรุ่นที่รองรับ ห้าจี ที่บางที่สุดเท่าที่ vivo เคยทำมาเลยครับ พร้อมมีให้เลือกทั้งหมด สอง สี ซึ่งมีสีหนึ่งครับที่เป็นสีเงินไล่เฉดสี มีหน้าจอดีไซน์แบบรอยบาก ที่ให้กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS ซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกที่ใส่กันสั่นในกล้องหน้าครับ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS และยังมีกล้องอีก สอง ตัวให้มาด้วยครับ ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมฟีเจอร์ที่ขยายพื้นที่ให้ได้ใช้งานแบบเต็มๆอีก สาม กิกครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ vivo ก็ต้องรอดูกันต่อละครับว่าจะมีข้อมูลอะไรเผยออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ